ไปนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงตรัสกับเรานะคะ จะนำความจริงมาสู่เราทั้งมวล โดยพระวจนะคำที่เราทั้งหลายจะจดจ่อและเฝ้าเดี่ยวร่วมกันกับผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ วันนี้เราเฝ้าเดี่ยวประจำวันพุธที่ 4 มิถุนายน 2025 ใน 1 ทิโมธีบทที่ 5 ข้อ 13 ถึง 16 นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า นอกจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นคนเกียจคร้าน เที่ยวไปบ้านนี้บ้านนั้น และไม่ใช่แต่เกียจคร้านเท่านั้น แต่ปากบอนด้วย และเที่ยวยุ่งกับเรื่องของผู้อื่น พูดสิ่งซึ่งไม่ควรจะพูด เอเมน เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกแม่ม่ายสาวๆนั้น มีสามี มีบุตร และดูแลบ้านเรือน เพื่อมิให้ศัตรูมีช่องทางนินทาได้ โดยว่ามีบางคนได้หลงตามพญามารไปแล้ว ถ้าหญิงผู้มีความเชื่อคนใด มีญาติพี่น้องที่เป็นแม่ม่าย ก็ให้เขาช่วยเลี้ยงดู อย่าให้เป็นภาระของคริสตจักรเลย เพื่อคริสตจักรจะได้สงเคราะห์คนที่เป็นแม่ม่ายไร้ที่พึ่งจริงๆ ฮาเลลูยา ฤทธิ์นั้นซาบซ่านนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอ่านด้วยวิญญาณและความจริงพี่น้องได้รับเลยนะคะ และพี่น้อง และพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตอกย้ำกับเราผ่านผู้รับใช้นะคะ มอบเวลาให้กับอาจารย์สวัยในการแบ่งปัน และสุดท้ายจะขออาจารย์วันชัยที่จะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะคะ มอบเวลาค่ะ
ข้าพเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ที่เราเข้ามานมัสการพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าผู้นำนมัสการนะครับ เป็นครอบครัวโอ้น่ามีความชื่นชมยินดีนะครับ เป็นแบบอย่าง และเป็นครอบครัวแห่งสันติสุขจริงๆ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และขอพระเจ้าอวยพร ผู้นำ อธิษฐานนะครับ แล้วเรากำลังเข้าสู่ การเรียนพระคัมภีร์ศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า ซึ่งก็คือกำลังตอบสนองแล้วก็ดำเนินอยู่ในงานของพระวิญญาณที่ทำ กับเราและขับเคลื่อนในชีวิตของเราด้วยนะครับครับ ช่วงนี้เราขอ พี่น้องสงบใจนะครับ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์พระคุณของพระองค์ทำให้เรามาอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ฟังพระวจนะถ้อยคำที่พระองค์ทรงตรัสกับเราทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เบิกตาใจเราทั้งหลายทุกคนที่เราจะเห็นสิ่งอัศจรรย์จากพระวจนะคำของพระองค์ และให้พระวจนะคำของพระองค์นั้นเป็นวิญญาณและลมหายใจที่พระองค์ทรงระบายเข้ามาสู่ชีวิตของเรา เพื่อเราจะจำเริญใน เพื่อเราจะจำเริญขึ้นในพระคุณความรักของพระองค์และเดินกับพระองค์ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับพี่น้องครับวันนี้เราเดินมาถึง1ทิโมธีนะครับบทที่5และวันนี้เราแบ่งปัน บทที่5ข้อที่13นะครับถึง ข้อที่16นะครับ13ถึงข้อที่16นะครับ สำหรับวันนี้หัวข้อ เรื่องเฝ้าเดี่ยววันนี้ เราเฝ้าเดี่ยวแบบ 3L นะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับผมให้ชื่อว่ามีเป้าหมายชีวิต ให้เรามีเป้าหมายชีวิตนะครับพี่น้องเมื่อเราอ่านต้องขอบคุณพระเจ้าน้องอังนะครับที่อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งเป็นพระวจนะคำที่ต่อเนื่องกันมานะครับได้ประมาณ3วันแล้วนะครับที่ได้กล่าวถึงการดำเนินชีวิตของหญิงม่ายนะครับซึ่งเป็นพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านั่นคือคริสตจักร นะครับจะต้องเอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่ทุกคนทุกคนนะครับและโดยเพราะถ้าเกิดหญิงม่ายนะครับเด็ก กำพร้าคนไร้ที่พึ่งนะครับ พระเจ้าจะให้มอบให้กับคริสตจักรนะครับในการเอาใจใส่ดูแลใส่ใจและเราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ แนวทางซึ่งพระเจ้าได้สอนเรานะครับที่ผ่านๆมา แล้ววันนี้นะครับสิ่งอีกด้านหนึ่งซึ่งดูเราอ่านเราเหมือนเป็นด้านลบแต่พี่น้องครับพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้ที่ผมให้ ชื่อนะครับก็คือให้เรามีเป้าหมายแห่งชีวิตนะครับ พระวจนะคำของพระเจ้าตรงนี้เราเริ่มต้นจาก ต่อจากที่ผ่านมานะครับที่กล่าวถึงการดำเนินชีวิตของหญิงนะครับหญิงม่ายนะครับซึ่ง เขาไม่มีสามีนะครับแล้วบางทีก็ไม่มีลูก แล้วเป็น อยู่โสดนะครับแล้วเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าเป็นคนของพระเยซูคริสต์เราจะทำอย่างไรเราจะดำเนินชีวิตยังไงให้พระเจ้าทรงได้รับเกียรตินะครับและทำ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ภายในคำอธิษฐานนะครับของคริสตจักรและดูแลเอาใจใส่นะครับตรงนี้เราเริ่มต้นจากข้อที่13บอกว่านอกจากนั้นนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับ ในข้อที่ผ่านมานะครับซึ่ง พูดถึงเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะครับผมอยากจะอ่าน ที่ผ่านมาสักนิดนะครับ แต่แม่ม่ายสาวๆนั้นอย่ารับขึ้นทะเบียน เพราะว่าเมื่อเขาหลงละเลงห่างจากพระคริสต์ไปแล้ว ก็ใคร่จะสมรสอีกนะครับนั่นหมายถึงสาวๆนะครับยังอายุยังน้อยอยู่นะครับยังไม่ต้องนำมารีบขึ้นทะเบียนนะครับเป็นหญิงม่ายของคริสตจักร นะครับแล้วเราก็เรียนรู้ว่าควรจะอายุ60ขึ้นไปแล้วนะครับและสำคัญที่สุดก็คือเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้า แล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับอยู่ในทางของพระเจ้านะครับ เขาถ้าเกิดว่าแต่งงานไปแล้วนะครับถ้าเขาหลงระเริงนะครับ ห่างจากพระคริสต์ ไปแล้วก็ใคร่จะสมรสอีกนะครับอันนี้ เหตุการณ์นะครับหมายถึงว่าประสบการณ์ที่ผมดูแลรับใช้พระเจ้านะครับมีนะครับ หญิงที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเราก็พยายามที่นมัสการนะครับนำเข้ามาถึง คริสตจักรนะแล้วก็นำพี่น้องที่จะนำให้มาสู่ให้อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าสนิทสนมกับพี่น้องในคริสตจักรแต่เนื่องจากว่าอายุยังน้อยนะครับอารมณ์เหล่านี้ก็มีการหลงระเริงห่างจากพระคริสต์ไปนะครับแล้วแต่งงานแล้วอีกก็เดี๋ยวก็หย่าอีกก็แต่งงานอีกนะครับจนหมายถึงว่า ไม่ได้หมายว่าเราจะต้องทิ้งและไล่ออกจากโบสถ์ไม่ใช่นะครับงานของเรานะครับงานของคริสตจักรถ้าเขาดำรงอยู่ในความเชื่อเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ต่อไป นะครับแล้ว ให้คำแนะนำและก็อธิษฐานและใกล้ชิดให้นำเขาให้มาอยู่ในทางของพระเจ้าและสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นเขาจะเป็นคนเกียจคร้านสิ่งที่ตามมานะครับคนที่ไม่ใส่ใจ คนที่ใจเอาห่างจากทางของพระเจ้านะครับก็จะเป็นลักษณะที่จะ มัวเมานะครับเกี่ยวกับความคิดเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเป็นคนเกียจคร้าน และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเที่ยวไปตามบ้านนี้บ้านนั้น และไม่ใช่เกียจคร้านเท่านั้นแต่ปากบอนด้วย และเที่ยวซุบนะครับเที่ยวยุ่งกับเรื่องของผู้อื่นและพูดสิ่งที่ไม่สมควร นะครับ ดังนั้น ในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าเรา ต้องมีเป้าหมายชีวิตของเรานะครับ ชีวิตคริสเตียนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเราต้องมีเป้าหมายว่าเราจะเป็นคนขยันนะครับไม่เกียจคร้าน นะครับเราต้องชีวิตของเราเราต้องขยันนะครับขยันขันแข็งและไม่เกียจคร้าน ในการรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับต้องขยันไม่เกียจคร้าน ผมได้มีโอกาสที่ไปเยี่ยมคริสตจักรที่เกาหลีนะ สิ่งที่ผู้รับใช้พระเจ้า ผู้รับใช้อาวุโสที่ของท่านที่นั่นนะครับก่อนที่ท่านเสียชีวิตนะครับ ท่านได้กำชับแกนนำผู้นำแล้ว ก่อนที่เขาทั้งหลายได้มาอยู่รอบๆท่านนะครับท่านกำชับบอกว่าเราเป็นคริสเตียนอย่าขี้เกียจนะครับต้องขยันต้องขยันถึงแม้ว่าเราจะมีฐานะดีแล้วเราดูเหมือนทุกอย่างครบแล้ว ต้องขยันต่อไปและต้องทำงานนะครับเหมือนกับว่า เริ่มต้นนะครับเหมือนกับการที่เราเริ่มต้นให้เป็น10เท่าเกิดผลเป็น10เท่าดังนั้นพี่น้องครับคำพูดเหล่านี้นะครับเป็นวิสัยของคริสเตียนนะครับเราจะไม่เกียจคร้านเราต้องมีเป้าหมายต้องขยันขันแข็งนะครับและเราจะไม่ดำเนินชีวิตลักษณะที่ขายวิญญาณหรือขายตัวเองให้กับซาตานนะครับเราต้องใกล้ชิดพระเจ้านะครับข้อ14บอกว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกแม่ม่ายสาวๆนั้นมีสามี นะครับ มีสามีและมีบุตรและดูแล บ้านเรือนเพื่อไม่ให้ศัตรูมีช่องในการนินทาหรือต่อว่าได้พี่น้องนี่สำคัญมากเลยนะครับถ้า หญิงม่ายนะครับที่เรายังสาวๆอยู่นะครับอธิษฐานนะครับแล้วก็หนุนใจนะครับที่เราจะแต่งงานนะครับกับคนของพระเจ้า คนของพระเจ้านะครับแล้วก็จริงๆก็อยู่ในสายตาของผู้นำแกนนำนะครับแล้วก็เราจะได้ร่วมกันดูแลเพราะว่าสำคัญนะครับแม้แต่ตรงนี้ก็กำลังหนุนใจแบบว่าเราไปไหนนะครับเราควรสุภาพบุรุษด้วยนะครับก็ควรจะ ไม่ได้ไปคนเดียวหรือว่าทำตัวตนนะครับเหมือนกับว่าเอาใจใส่คนเดียวนะครับควรจะมี เพื่อนนะครับ 2-3 คนหรือถ้าเป็นไปได้คือไปกับภรรยาด้วยกันรับใช้ด้วยกันพระเจ้าจะได้รับเกียรตินะครับดังนั้น นี่เป็นคำแนะนำนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือว่า เราในฐานะที่ เราเป็น สิ่งที่พระเจ้าต้องการปรารถนาให้ชีวิตของเรานะครับขยันขันแข็งและในที่นี้ข้อ14นะครับเราควรที่จะเอาใจใส่ ครัวเรือนของเรานะครับ เอาใจใส่ครัวเรือนนะครับเริ่มต้นจากในครอบครัวคือตั้งแต่ คนในบ้านของเรานะครับลูกๆแล้วก็ สามีนะครับหรือว่าเรามีผู้สูงอายุนะครับเราเอาใจใส่ดูแลนะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นสำหรับคริสตจักร เราเองนะครับต้องเอาใจใส่ดูแลคนใหม่หรือผู้เชื่อนะครับพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงระบบพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนะครับเอาใจใส่ นะครับเพื่อถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า แล้วข้อ15ว่า ด้วยว่ามีบางคนหลงตามพญามารไปแล้วตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราไม่ติดสนิทกับพระเจ้าและไม่ได้ดำเนินชีวิตนะครับในทางของพระเจ้า เป็นคนเกียจคร้านนะครับไม่ขยันขันแข็ง ก็มีโอกาสที่หลุดจากทางของพระเจ้าและขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับหรือว่าขายชีวิตและดำเนินชีวิตเหมือนอย่างคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับเหมือนอย่างที่ได้กล่าวถึงว่าเกียจคร้านปากบอนยุ่งวุ่นวายนะครับทำให้เกิดความวุ่นวายและข้อ16นะครับ ถ้าผู้หญิงมีคนที่มีความเชื่อผู้ใดมีญาติพี่น้องที่เป็นม่าย ก็ให้เขาเลี้ยงดูนะครับช่วยเขาเลี้ยงดูช่วยอย่าให้เป็นภาระของคริสตจักรเพื่อคริสตจักรจะได้สงเคราะห์คนที่เป็นแม่ม่ายไร้ที่พึ่งจริงๆ พี่น้องเป้าหมายของคริสตจักรนะครับเราเอาใจใส่คนที่เป็นหญิงม่ายแล้วไร้ที่พึ่งจริงๆนะครับถ้าใครที่มีญาติพี่น้องหรือผู้ที่มีความเชื่อใกล้ชิดอยู่นะครับให้เรา ร่วมกันดูแลเอาใจใส่นะครับหญิงม่ายคนที่ใกล้ชิดตรงนั้นนะครับก่อนที่จะมาถึงคริสตจักรครับวันนี้ 3L นะครับหัวข้อก็คือมีเป้าหมายชีวิตเราดำเนินชีวิตยังมีเป้าหมาย L1 L1 ข้อ1นะครับให้เรานะครับมีเป้าหมายที่จะขยันขันแข็งไม่เกียจคร้าน นะครับ L1 ข้อ2ให้เอาใจใส่ครอบครัวของคริสตจักรนะครับอย่าให้ใครหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของเรา นะครับอย่าให้ใครหมิ่นประมาทนะครับแต่ให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้เชื่อทั้งปวงนะครับอย่าให้ใครมาดูว่าเราผู้ เป็นผู้อาวุโสแล้วอ่อนแอแล้วทำอะไรไม่ได้แต่ยิ่งขยันขันแข็งสามารถดำเนินกิจกรรมได้ตลอดนะครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเหนือเกล้าลักษณะเราเป็นแบบนี้จริงๆครับ L1 ข้อ3นะครับ ให้เรามอบวิญญาณจิตของเรานะครับให้กับพระเจ้าถวายแด่พระเจ้านะครับไม่ใช่มอบชีวิตมอบคำพูดหรือว่าความประพฤติให้กับศัตรูให้มันดึงเราไปนะครับสิ่งที่สำคัญคือให้เราดำเนินชีวิต โดยวิญญาณใหม่ โดยพระวิญญาณโดยการเจิมใหม่ด้วยน้ำมันใหม่นะครับการกลับใจใหม่และด้วยน้ำมันใหม่ที่เจิมเราทุกวัน L1 ข้อ3นะครับ ให้เรามอบวิญญาณจิตของเราให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่ให้กับปัญหาหรือว่าให้ศัตรูนะครับแล้ว L1 ข้อ4ก็คือว่า เราจะดำเนินชีวิตที่จะไม่เป็นภาระกับใครเลยนะครับเราจะไม่เป็นภาระกับใครเลยแต่เราเรียนรู้ที่จะ ช่วยเหลือเจือจุนและก็ มอบให้ดูแลคนอื่นนะครับพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
ฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้านะคะนี่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของผู้เชื่อนะคะได้ปรากฏแก่เรา เช้าวันนี้พระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วนะคะพระองค์ทรงนำเราไปสู่ความจริงพระองค์ไม่ตรัสโดยพลการ พระองค์ทรงแจ้งให้เราได้ยินนะคะใน พระวจนะคำที่เราจะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เป็นคนขยันไม่เกียจคร้านทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายวิญญาณ เอาใจใส่ครัวเรือนครอบครัวดูแลบ้านเรือนนะคะ เมื่อเรา ทำสองข้อนี้แล้วนะคะ มันก็จะไม่นำชีวิตเราก็จะไม่ก้าวเข้าไปสู่การใช้คำพูดเนาะ คำพูดไม่ว่าจะเป็นปากบอน ยุ่งเรื่องของผู้อื่น พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด เปิดช่องทางให้มารทำงานในการนินทากัน โอ้โห ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะคะ ตรงใจมาก ขอบคุณพระเยซูค่ะ เชื่อว่าพี่น้องก็ได้รับอย่างทะลุทะลวงนะคะ ดูแลครอบครัวให้ดีนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ช่วงเวลาสุดท้ายขอมอบเดี๋ยวก่อนที่จะอธิษฐานประชาสัมพันธ์นะคะ เสาร์นี้นะคะ เรามารวมตัวกันนะคะ ทั้งคริสตจักรเหนือเกล้าเมืองเชียงหนองหอย แล้วก็คริสตจักร เหนือเกล้าสันพระเจ้างามนะคะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวนะคะ ในพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันนะคะ อธิษฐานอดอาหารเริ่ม 10 โมงค่ะ ช่วงสุดท้ายขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์วันชัยนำเราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ
ครับ คุณพระเจ้านะครับสำหรับ เราทุกคนนะที่ได้มีส่วนร่วมในการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะครับที่เราจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะครับเราต้องมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามพระคำของพระเจ้านะ ต้องขยันขันแข็งนะทั้งส่วนตัวการงานอาชีพนะเอาใจใส่ครอบครัวก็ดี ดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณขอบคุณพระเจ้า ไม่เป็นภาระกับใครแต่ช่วยเหลือผู้อื่น และเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่เป็นภาระของคริสตจักร ขอบคุณพระเจ้าเราเห็นว่า ในอาจารย์เปาโลคำสอนตรงนี้นะครับซึ่งแตกต่าง ที่บอกว่าหญิงม่ายนะครับ ที่ยังสาวอยู่ควรจะมีครอบครัวนะ แต่ใน1โครินธ์บทที่7นะครับได้พูดถึง ในข้อ8นะข้าพเจ้าขอกล่าวกับพวกคนที่ไม่แต่งงานและพวก แม่ม่ายว่าการที่พวกเขาจะอยู่เหมือนข้าพเจ้าก็ดีแล้วหมายถึงอยู่เป็นโสดนะครับแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ข้อ9บอกว่าถ้าพวกเขาควบคุมตัวไม่อยู่ก็จงแต่งงานเสียเถิดเพราะว่าการแต่งงานก็ดีกว่ามีใจเร่าร้อนด้วยกามราคะ อันนั้นเป็นในโครินธ์นั้นเป็นอะไรเป็นช่วงแรกของการ รับใช้ของอาจารย์เปาโลนะแต่ทิโมธีในทิโมธีนั้นเป็นช่วงท้ายๆของท่านจากประสบการณ์ของท่านคงเห็นว่า ถ้าเป็นแม่ม่ายสาว ม่ายในที่นี้น่าจะ หมายถึงม่ายที่สามีเสียชีวิตนะครับคง ไม่ได้ หมายถึงม่ายที่มีการหย่าร้าง แต่ม่ายการหย่าร้างไม่ควรเกิดขึ้นในคริสตจักรหรือในพี่น้องผู้เชื่อ อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า นี่ทำให้เราเห็นว่าการที่ให้มีสามีและบุตรนะครับหมายถึงแม่ม่ายสาวๆนะและดูแลบ้านเรือน นั้นเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้ ม่ายสาวนั้นนะอยู่ในทางของพระเจ้านะครับการดูแลการมีลูกนะครับแล้วก็ดูแลบ้านเรือน นะทำให้ปิดช่องทางนะครับที่มารซาตานจะจัดการได้นะเพราะว่า ถ้าไม่มีครอบครัวไม่มีภาระอะไรต้องดูแลนะครับเขาก็อาจจะเป็นอย่างที่ พระคำเขียนไว้นะครับว่ากลายเป็นคนเกียจคร้านไปนะครับแล้วก็ยุ่งเรื่องของคนอื่นนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดี ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราดูแล นะหญิงม่ายเหล่านี้นะครับที่จักช่วยกันดูแลให้ เอาใจใส่นะครับก็ ขอพระเจ้าทรงนำเรานะครับใน สิ่งเหล่านี้นะครับข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับคำเตือนสติ ของอาจารย์เปาโลและประสบการณ์ของท่านที่ มี ในการปฏิบัติรับใช้และการดูแล พี่น้องในคริสตจักรพระเจ้าขอให้เราที่จะใส่ใจพระเจ้าในสิ่งเหล่านี้ทุกถ้อยคำนั้นเจ้านั้นมีความหมายมี เป้าหมายเจ้าเพื่อให้เราดำเนินชีวิตตามนั้นเจ้าขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงชำระคริสตจักรให้บริสุทธิ์เจ้าชำระเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ให้เราเสริมสร้างซึ่งกันและกันให้เราเห็นใจกันและช่วยเหลือกัน อย่าให้เป็นภาระของคริสตจักรขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาเรา และอวยพรพี่น้องทุกคนในคริสตจักรเจ้าที่จะเข้มแข็งและเติบโตขึ้นผ่านถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งเป็นแนวทาง ให้เราได้รู้และเข้าใจขอบคุณพระองค์ฝากมอบซึ่งกันและกันไว้ให้อยู่ในการทรงนำและการอวยพรของพระองค์เราจึงมาอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เจ้าอวยพรครับท่าน
อาเมน
พระอวยพรค่ะ
พระ เจ้าอวยพรทุกท่านที่เหนือเกล้านะคะและสัตว์พระเจ้า
ขอให้มีแรง
ขอให้
การรับใช้
พี่น้องของเรามีกำลังอยู่ในพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า